มหนึ่งมสองนะคะโดยเราจะแบ่งกันเป็นสามรอบนะคะ รอบหนึ่งก็คือรอบมหนึ่งมสอง
สวัสดีครับผม นายเกริกชัยศรีปัญญาผู้อำนวยการโรงเรียนหนองนางพิทยาคม อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดหนองคาย
อย่างละแผ่นแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน ของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ระดับชั้นอื่นให้ไปนั่งที่ห้อง
ของร่างกายปกติโปรดสวมหน้ากาก
ไว้รอก่อนก็ได้นะคะสำเนาถูกต้องเอกสารของไทยก็ ทั้งหมดนะคะไม่มีการโกงนะคะ
เมื่อวานนี้ต้นมา วันนี้ผมก็เลยได้พูดคุยกับ คุณครูแล้วก็เลยนัดหมายแจกวันนี้นะครับตอนแรกก็ได้เก็บรวบรวมหน้ามอบกับมอบเป็นเงินสด แบบที่สองคือโอนเข้าบัญชีเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับต้นเดือนที่แล้วผมก็ได้ให้ผู้ผู้ที่ปรึกษานะครับได้แจ้งกับผู้ปกครองนะครับได้เก็บ
คนรับ ผู้รับเงินเนี่ยเป็นจะเป็นผู้ปกครอง
ให้นักเรียนนักเรียนจะหาผู้ปกครอง แต่
แต่ว่ายังมีชื่ออยู่ใน ระบบ
อันนี้ลงชื่อใหม่ค่ะ ลงชื่อใหม่ ชื่อ ชนาพรน่าจะเป็นค่ะเอาเฉพาะชื่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์เป็นมารดาค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอขอบคุณรัฐบาลสำหรับเงินสนับสนุน สองพัน บาทค่ะ
ขอบคุณ สพฐ สำหรับเงินสนับสนุนการศึกษา สองพัน บาทครับ
ไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ ไปพัฒนา อินเทอร์เน็ต
ครับ ขอบคุณครับผม
ผมต้องขอขอบคุณสพฐที่ให้เงินสองพันเราวันนี้ครับ ซึ่งเราจะได้เอาไป เรียนออนไลน์ในคาบต่อๆไปครับ
เออขอบคุณสพทและรัฐบาลนะคะ ที่มอบเงิน สองพัน บาทให้แก่นักเรียน
หนูรู้สึกขอบคุณและอยากให้มีการมอบทุนแบบนี้อีกหลาย ๆ ครั้งค่ะ
วันนี้ทางโรงเรียนหนองนางพิทยาคมได้มอบเงินช่วยเหลือนักเรียนคนละ สองพัน บาท ซึ่งมีการนัดหมายผู้ปกครองมาทั้งม.ต้นและม.ปลาย มอบให้ทีละชั้นทีละม.การเน้นความปลอดภัยในการสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ผู้ปกครองก็มารับเงินครบทุกคนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลทางสพทที่เล็งเห็นการจัดการศึกษา ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่งโรงเรียนหนองนางก็จัดการศึกษาในระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหา ใน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้นำไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดครับ ขอบคุณครับ